Substitution in progress.
เอาละครับแล้ว ตอนนี้กับการที่สถานการณ์ของพวกเขาเป็นรองอยู่นะครับคงจะต้องทำอะไรบางอย่างแล้วครับและแน่นอนคงจะต้องมีการเปลี่ยนตัวแล้ว
Going on is number 21.
นำทุกท่านกลับมาลุ้นเกมกันต่อนะครับกลับมาที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับเกมในครึ่งหลังเริ่มขึ้นแล้วครับ วันนี้ครับกองหลังสามารถที่จะตัดบอลไปได้นะครับโอ้โหถ้าเกิดลูกนี้หลุดไปได้นี่มีโอกาสลุ้นประตูทันที พยายามที่จะยกบอลให้ลอยข้ามไปนะครับแต่ไม่สูงพอครับ
คาร์ลอส เตเวส
ยังพาบอลผ่านไปได้ครับและได้ลุ้นประตูครับ
คาร์ลอส เตเวส
พยายามพาบอลแคบขึ้นไปครับเอาละครับต้องเผชิญหน้าฝั่งตรงข้ามแล้วครับ
เจมส์
และลูกนี้เป็นการเปิดเข้าไปครับ
ลูกากู อิบราฮิโมวิช
โอ้นี่เป็นอกโอ้ผ่านไปได้แล้วครับและจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห ลูกนี้เขาทำได้เยี่ยมครับ
พ็อกบา
เอาพาบอลขยับขึ้นมาแล้วและลูกนี้ยิงเลยครับและลูกยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูพุ่งไปเซฟได้สวยครับ
Substitution going on now is number 11.
สถานการณ์ตอนนี้ไม่สู้ดีครับจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนแล้วครับ เอเวอร์ตันตั้งเกมของพวกเขาขึ้นมา
ซิกเกอร์สัน พ็อกบา ลูกากู เจมส์ คาร์ลอส เตเวส
และเขาก็ยิงเลยครับโอ้โหเซฟได้สุดยอดจริงๆ
พ็อกบา
ผู้รักษาประตูรับได้ไม่ยากเลยครับลูกอย่างนี้ ผู้รักษาประตูป้องกันลูกนี้ได้เยี่ยมครับ
คาร์ลอส เตเวส สลาตันอิบราฮิโมวิช
The fourth official has indicated at least 2 minutes of added time.
โรเมลู ลูกากูล้ำ หน้า
Play has stopped for a substitution. Going on the field is number 4.
นี้ถือว่าโชว์ทักษะที่เยี่ยมเลยนะครับ และเกมนี้ก็จบลงพร้อมกับชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด